ตั้งแต่อดีตกาลผู้คนในดินแดนนี้ ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกับเหล่าปีศาจที่อาศัยอยู่ใต้ดินมาโดยตลอด หัวหน้ามันมาแล้ว ฝ่ายมนุษย์ที่ด้อยกว่าด้านพละกำลัง ล้วนตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ ถูกล้อมแล้ว จะทันไหม ด้วยบัญชาจากสวงสวรรค์ในวันนั้น จนกระทั่งมนุษย์ได้รับเวทมนต์ หัวหน้าจัดการทั้งหมดแล้วครับ ช้าไปหรือเปล่านะ อะไรนะ จะไปใต้ดินถิ่นฐานของเหล่าปีศาจงั้นเหรอ ทำไมถึงไล่ผมออกจากปาร์ตี้ล่ะ เรียนฉันรู้ว่าเวทมนต์ของนายมันเหนือกว่า แต่ฉันอยากจะให้นายมองรอบตัวนายมากกว่านี้ การร่วมมือกันนั้นจำเป็นสำหรับการทำภารกิจอันตราย ผมไม่ได้เป็นนักเวทเพื่อมาเล่นเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ นักเวทผมทำไม่ได้หรอก ก็ผมออกกำลังกายไม่ได้ ตัวก็เตี้ยซุ่มซ่ามทำอะไรก็ดูงุ่มง่ามไปหมด มีใครบอกเธอมางั้นเหรอ นั่นไม่เกี่ยวหรอก แค่มีแขนสองแขน ก็ทำอะไรได้ดั่งใจ เวทมนต์นั้นวิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะ3 ปีผ่านไปผมแข็งแกร่งพอที่จะทำภารกิจส่วนใหญ่ด้วยคนเดียว แต่ทำไมทุกคนถึงกลับปฏิบัติผมเหมือนตัวถ่วง คือว่านายคือ เรียนเจนนี่ใช่ไหม นักเวทอัจฉริยะวัย14 ปีใช่ไหม ครับ ใช่แล้วครับ พวกเราจะไปใต้ดินแต่คนไม่พอเราต้องการพลังของนาย เป้าหมายหลักคือการปราบปรามปีศาจชั้นล่าง แต่ว่ามีข่าวลือว่ามีสมบัติอยู่ใกล้ๆ พูดสั้นๆก็คือ พวกมันไม่ได้ต้องการพลังของผม แต่ต้องการเหยื่อล่อ พวกมันเก่งกว่าที่พวกที่เคยเจอมาก่อนเยอะ พวกนั้นพอไม่รู้ว่ามีสมบัติก็หายไปในพริบตา ตั้งแต่แรกแค่ต้องการนี้สินะ อย่ามาเล่นตลกกับผมนะ ต่อไปจะไม่คาดหวังจากคนอื่นอีกแล้ว ผมจะจัดการให้มันสิ้นซาก จะบังคับให้พวกมันยอมรับในพลังของผมให้ได้ เอ๊ะ ทำไมถึงนอน เอ๊ะ อ้าว ตั้งใจจะโจมตีที่ศีรษะแต่ดันพลาดไปซะได้ น่าทึ่งจริงๆ ช่างมันเถอะ นี่เป็นโอกาสพิเศษที่จะหาได้ยากที่จะพูดคุยกับมนุษย์ที่มีชีวิต ฉันสนใจเรื่องเวทมนต์อยู่บ้าง พอจะแสดงเวทมนต์เมื่อกี้อีกครั้งได้ไหม แกไม่รู้อะไรเลยสินะ รูปแบบงอนิ้วจะกำหนดว่าเวทมนต์จะทำอะไรได้ เวทมนต์เมื่อกี้ต้องใช้แขนทั้งสองข้าง ใช้ไม่ได้อีกแล้ว งั้นทำไมไม่ลองใช้เวทมนต์งอกดูล่ะ อย่ามาล้อเล่นนะ เวทมนต์งอกแขนเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แขนขาของมนุษย์น่ะ ถ้าสูญไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบ แบบนี้สำหรับนักเวทก็เหมือนตายแล้ว เข้าใจแล้ว จากบทสนทนาเมื่อกี้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย น่าสนใจมาก มนุษย์ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเวทมนต์จะแปรตามตัวจำนวนนิ้ว แล้วคนอย่างฉันที่มีสี่แขนล่ะ จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า อ๋อ ช่วยให้ความรู้เพิ่มเติมแกคาเวลผู้นี้เถิด ข้าอยากลองใช้เวทมนต์บ้าง อะ พูดแบบนั้นได้ยังไง ปล่อยผมนะ จะพาผมไปไหนเนี่ย มาถึงแล้วที่นี่บ้านฉัน ใต้ดินมีห้องแบบนี้ด้วยเหรอ พูดง่ายๆก็คือที่นี่บ้านของพวกเรา ที่นี่คนนอกเข้ามาไม่ได้ ผ้าแผ่นแผ่นนี้เหมือนกับที่ใช้พันร่างฉัน เลือดมันก็หยุดไหลเร็วๆนี้ งั้นขอฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างช้าๆนะ เดี๋ยวก่อน นายชื่อเคเว่นสินะ ฉันจะสอนเวทมนต์ให้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่ง นายต้องการอะไร ถ้านายมีสี่แขนอาจจะใช้เวทมนต์ฟื้นฟูร่างกายได้ ช่วยผมหาคาถาหน่อย ใช้เวทมนต์ของนายรักษาแขนผม แบบนั้นผมจะได้ใช้เวทมนต์วาร์ปหนีออกไปได้ อาจจะหนีได้ถ้ามีโอกาส แต่กลับไปบนพื้นดินแขนข้างเดียวไม่ได้ ถ้าผมใช้เวทมนต์ไม่ได้อีกต่อไปผมคงต้องกลับกลายเป็นเหมือนตอนนั้นอีกครั้ง แบบนั้นคงไม่มีทาง เป็นความคิดที่ดี จริงอยู่ถ้าแขนของนายหายดี ท่านจะได้เห็นตัวอย่างการใช้เวทมนต์จริง งั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุด จริงด้วย ลองทำมั่วๆอาจจะได้ผล ฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้ต้องรีบเรียนรู้วิธีใช้ ไม่ คิดว่าลอกเลียนแบบท่าทางก็จะใช้ได้งั้นเหรอ คิดง่ายไป เวทมนต์น่ะ ต้องเรียนรู้ผ่านทั้งทฤษฎีและการฝึกฝนซ้ำๆ เข้าใจแล้วก็เริ่มเรียนทฤษฎีกันก่อนเลย จริงด้วยสินะ ดีนะ ที่เชื่อเกือบตายแล้ว เข้าใจแล้ว สรุปแล้วเวทมนต์ที่มนุษย์ใช้มีต้นกำเนิดมาจากพลังงานธรรมชาติ และจำนวนเวทมนต์ที่ใช้ได้ ก็แปรผันตามจำนวนนิ้วงั้นเหรอ ใช่แล้ว ยกตัวอย่าง เช่น แขนข้างเดียวที่มีนิ้ว5นิ้วก็สามารถยกหินก้อนนั้นขึ้นได้ หรือขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้ จำนวนเวทมนต์ที่ใช้ทั้งระดับและประเภทจะเพิ่มขึ้นมากตามจำนวนนิ้ว แขนข้างเดียวมีประมาณ 32 แขนมีมากกว่า 1,000 งั้น 4 แขน มันน่าจะมีจำนวนมหาศาลเลยใช่ไหม ทำมั่วๆไปก็ไม่มีประโยชน์ ต้องหาจุดเริ่มต้นให้เจอก่อน เรียน ดูนี่สิ ขยายอาหารได้สำเร็จแล้ว แซนด์วิชของผม ทำอะไรของนายเนี่ย ถ้าจำทฤษฎีแล้วได้ก็ต้องฝึกฝน อีกอย่างอาหาร ที่มีอยู่ก็น่าจะไม่เพียงพอ ก็จริงนั่นแหละ แต่ นี่มัน เป็นอะไรไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนกำลังคิดอยู่ เรียนไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว นายเป็นแขนที่ฉันเชิญมา จะใช้แขนหรือหัวก็ได้ ใช้พลังของฉันให้ได้เต็มที่ คงต้องใช้ทุกอย่างที่มี เชิญมางั้นเหรอ นี่ มันคือเนื้อแปรรูปนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะใช้ฟื้นฟูแขนได้ เข้าใจแล้ว เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสินะ ไปทำอะไรมา ให้ไปหาอะไรที่น่าจะใช้ทำตัวปฏิกิริยาเร่งได้ ดูสนุกนะ เข้าใจที่พูดไปหรือเปล่า ไม่เป็นปัญหาพวกเราก็น่าจะลองใช้เนื้อนี่ทดสอบ แต่ก่อนอื่นกินอะไรก่อนกันดีกว่า เคเว่น คิดว่าไงส่วนผสมของการเจริญเติบโตของพืชและการห้ามเลือดจังหวะดีเนาะ เจออะไรบ้างไหม ซากของโครงกระดูก น่าจะใกล้เคียงกับกระดูกหมาป่า ดีลองทำดูผมอยู่ที่นี่ประมาณ1 สัปดาห์แล้ว ไม่มีการช่วยเหลือจากบนดินมาเลยแต่ ไม่ใช่สินะ เรื่องไม่สำคัญระหว่างที่สอนเวทมนต์ให้กับเคเว่น ผมเองก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ตอนนี้ทุกคนน่าจะยอมรับพลังผมได้แล้วรีบรักษาแขนและรีบกลับไปบนดินดีกว่าเป็นไรไปเหรอ จะออกไปดูข้างนอกแป๊บห้ามเรียนออกไปจากที่นี่ อ่าฮ่าฮ่า พวกนายน่ารักดีนะต่างจากเคเว่น แกอีกแล้วเหรอโจลี โอ้อ้าย คิดว่าตายไปซะแล้วอีกนะเคเว่น ที่นี่ไม่ใช่อาณาเขตของแกนะไปซะ มาทั้งทีนะ เย็นชาเหมือนเดิมเลยนะเคเว่นอ่อนแอกว่าฉัน นึกว่าโดนพวกมนุษย์ฆ่าตายไปแล้ว ฉันเป็นห่วงนะเป็นห่วง เป็นห่วงแทบจะตายไม่ไหวแล้ว แล้วทำอะไรอยู่ หรือว่าเจอของเล่นดีๆงั้นเหรอ นายคือคลาวสินะปีศาจที่ใช้เวทมนต์ใช่ไหม นั่นสินะ ให้ไอ้นี่น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด ฮะมนุษย์ รีบรักษาแขนฉันให้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่รีบฉันจะเป่าหัวแกนะ ฮะอะไรน่ะ เขาจะถูกฆ่าหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวน่าจูจังเลย ล้อเล่นนะโกหกจ้า โอ้ยยุ่งยากจริงๆ อะไรน่ะ ถ้าฉันมัวแต่เสียเวลากับนายที่จับไว้ก็หนีนะ
ไอ้พวกผู้บุกรุก
อะไรนะเนี่ยมันเป็นความผิดของฉันงั้นเหรอ ก็เลยบอกไง บอกแล้วไงว่าอย่ามา ว่าแต่น่าจะฆ่าทิ้งตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ว่ากันว่าเรื่องของมนุษย์น่ะอร่อย ที่นี่อาณาเขตของพวกเรา เรื่องของไอ้เจ้านี่ฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง ได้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 หัวแข็งจริงๆนะ อ่ะ ถ้าได้เลือดเหลือก็แบ่งให้ฉันด้วยล่ะ บาย ก็แค่นั้นแหละ อยู่ต่อนานๆอันตรายนะ รีบออกไปซะ อะไรนะ จริงๆแล้วที่ฉันอยากให้นายมาอยู่ที่นี่มันก็เป็นความเอาแต่ใจของฉันเอง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมนุษย์ที่ควรอยู่ กลับไปบ้านบนซะ ก่อนที่พวกคราวจะรู้ ในที่สุดก็กลับไปสักที รีบๆกลับออกจากที่นี่ซะ แล้วพูดซะง่ายเลยนะสำหรับเควินที่เก่งอยู่แล้ว เวทมนต์ก็คงเป็นเรื่องของเล่นแก้เบื่อสินะ แต่ว่าสำหรับผมแล้ว มันสำคัญพอๆกับชีวิตเลยล่ะ มาไกลขนาดนี้แล้ว จะให้จบแบบนี้ไม่ได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันเองก็ไม่อยากผิดสัญญา แล้วจากนี้แบบนี้มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากทำที่สุด แต่ สิ่งที่ฉันไม่อาจยอมรับยิ่งกว่านั้นได้ เรียน การที่นายต้องตาย ฉันไม่สามารถปล่อยให้นายตกอยู่อันตรายต่อไปได้ งั้นฉันจะฆ่านายเองก็บอกแล้วไง เคเว่นฆ่าฉันไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ฉันยังสู้กับคลาวไม่ได้ มีวิธีไหนบ้างนะ วิธีไหน เรียน คิดอะไรอยู่คนเดียวอีกแล้ว น่าเสียดายนะ ฉันไม่ค่อยคิดอะไรออกเลย งั้นเหรอ เจอแล้ว งั้นลองฟังแผนของฉันหน่อย มาจัดการกันเถอะ ด้วยกันสองคน ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันตั้งใจจะจัดการมันคนเดียวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย แน่นอนอยู่แล้ว แผนสุดยอดแบบนี้ จะพลาดได้ยังไงล่ะ โอ้ ไม่นะ เคเว่น เคเว่นถูกมนุษย์ทำให้สับสนจนคลั่งไปแล้ว สายเกินไปแล้ว จริงๆนะ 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 ที่จะรู้สึกผิด ต้องจัดการพวกนายให้หมดซะ มัมมี่ส่วนไหนอร่อยที่สุด เจนนี่คลาวเป็นนักเวทที่เก่งที่สุด คนหนึ่งในบรรดาที่ผู้อยู่อาศัยใต้ดิน จะสู้ยังไง แล้ว ระดับนั้นไม่จำเป็นต้องหลบแล้วสินะ น่ารำคาญจริงๆสินะ งั้น จัดการเคเว่นก่อนดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับเคเว่นไง รู้ว่านายเกลียดแสงนี่ หิวแล้ว อยากกินพวกนายสองคนเร็วๆจังอะ นี่อะไรกัน แค่ขยายกระดาษให้ใหญ่ขึ้น แค่ซื้อเวลาเรื่อยๆเท่านั้นงั้นเหรอ ของพวกแกไม่จำเป็นอย่างเดียว คลาว เวทมนต์ของแกแข็งแกร่งก็จริง แต่อะไรนะ พลังมหาศาลขนาดนี้อะไรกันเป็นไปไม่ได้ ถ้าพวกเราสองคนร่วมมือกัน อะไรก็ตามก็ต้องสำเร็จ สำเร็จแล้ว พลังสุดยอดจริงๆ แต่ว่าฝึกฝนถ้าไม่ตายแบบนั้นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จริงๆแล้วก็เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ อะไรนะ แต่ ฉันไม่รู้สึกเลยว่ามันจะล้มเหลว เวทมนต์นี้ช่าง น่าสนใจจริงๆ สุดท้ายก็ได้เห็นอะไรดีๆสักที สุดท้ายนะหมายความว่ายังไง คราวจะไปแล้ว เล่นอะไรว่าขนาดนี้ คงไม่นานหรอกที่คนอื่นจะรู้ ยังไงก็ตามโลกของฉันกับเรียนมันไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตแยกกันต่างหาก คือเรื่องปกติ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ปกติหรอกนะ การอยู่ห่างจากเพื่อนต่างหากมันแปลกกว่าตั้งเยอะ แล้วก็อย่ามาทำพูดเป็นเรื่องสามัญสำนึกตอนนี้เลย คนที่จับมนุษย์มาเพื่อเรียนรู้เวทมนต์ก็คือเคเว่นคนเดียว ผมสามารถคบหาคนแปลกๆอย่างเคเว่นได้ ผมก็เหมือนกัน มั่นใจตัวเองซะจริง แต่ว่าเรียน นายรู้จักฉันมากแค่ไหนกัน รีบตัดสินใจไปหน่อยนะ คิดแบบนั้นก็ฟังคำพูดของฉันก่อน ตัดสินใจก็ยังไม่สายนะ เอาล่ะ จนกว่าเสบียงของจะหมด ฉันจะรับมือกับนายในทั้งแง่การคำพูดและเวทมนต์ พูดเรื่องเสบียงแย่แล้ว ไม่พอเลย ผมมีของที่เหมาะสำหรับการใช้ร่วมกันสองคน